ผู้แทนองคมนตรีพร้อมคณะเดินทางเป็นประธานในพิธีอัญเชิญเศียรพระพุทธนเรศวรจันทปุระประดิษฐานรอรับองค์พระค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันนี้ที่ศาลเจ้าแม่หักใบบ้านบึงชนังหมู่ที่ 6 ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พลเอกดรัณ ยุทธวงศ์สุข เป็นผู้แทนพลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรี พลเรือตรีชานนท์ชะเอม รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นายศิรัตน์ประสบเนตร นายอำเภอโป่งน้ำร้อน ร่วมพิธีอัญเชิญพระเศียรพระพุทธนเรศวรจันทปุระมาประดิษฐานณแท่นรับเพื่อรอการเคลื่อนย้ายองค์มาประกอบในครั้งต่อไป โดยมีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดจันทบุรีและใกล้เคียงเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก พระพุทธนเรศวรจันทปุระเป็นพระพุทธปรางนั่งเนื้อทองเหลือง โดยวางพระหัตถ์ที่ตักทั้งสองข้าง ขนาดสูง 21 เมตร หนักประมาณ 20 ตัน ใช้งบประมาณการสร้างจนแล้วเสร็จประมาณ 30 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณส่วนใหญ่มาจากการบริจาคของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ทำพิธีหล่อที่ตำบลดอนเจดี อำเภอพนนทวน จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการสร้างในครั้งนี้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ดำรงคู่กับพุทธศาสนิกชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเพื่อเป็นพุทธสถานด้านแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อน และเป็นสิริมงคลให้กับชาวอำเภอโป่งน้ำร้อน และผู้มากราบไหว้ ซึ่งณมณฑลพุทธสถานแห่งนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะไม่มีการสร้างเป็นวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมที่มีพระสงฆ์มาจำวัดจำพรรษาใดๆทั้งสิ้นค่ะ